สกินจำกัดเวลา เขาสายคิ หลังบวก pen ห้า หลังฮิว ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้ง สอง เติมเงินเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง สาม สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับ ตอนนี้ในส่วนของสกินจำกัดเวลาเขาได้อัปเดตของ สาม อย่าง อย่างแรกเนี่ยจะเป็น Firmament Horn เขาสายคิจะบวกค่า status ทั้งหมดนะครับ สอง คิ ห้า คิ damage แปด รางวัลฝากคู่มือจะได้พลังโจมตี สี่ ทั้งโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวท ราคาอยู่ที่หกล้านแปดถือว่าเป็นเขาสายคิที่สายคิต้องมีของเทพของดีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าได้คิ damage ถึง แปด และค่าคีเพิ่มขึ้นอีกเผื่อใครอยากจะเล่นสายคิสามารถมาจับจองเขานี้ได้นะครับเพราะอย่างน้อยก็ได้ all status ด้วย โอ้เรียกได้ว่าครบครันไม่ใส่นี่ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าอยากจะเอา damage ไปให้สุดก็ไปใส่หัวบวก pen ก่อนได้ แต่ถ้าใครอยากได้คีเพิ่มทำคีให้ง่ายขึ้น ผมว่าเขาเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ แต้มคีห้าและคี damage จำเป็นอยู่นะ อีกอย่างเขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นเฟนกิต้า อันนี้จะเป็นหลัง หลังที่บวกค่า Max เอช พี ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อสายพีใช้ Healing in Kit จะบวก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าเป็นสายอื่นใช้ Healing Bonus บวก สามเปอร์เซ็นต์และก็ยังมีความสามารถที่ สาม ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ damage taken จะลบ สามเปอร์เซ็นต์รางวัลฝากคู่มือจะบวก max เลือด แปดสิบ หลังนี้จะเหมาะหลักๆเลยก็คือสายแท้ง สายยืนชน หรือจะเป็นพวกพีทนะครับ จะดีมาก เพราะว่าจะได้เลือดเยอะ ฮิวได้แรง รับฮิวได้แรง ลดความเสียหายของธาตุต่างๆ ได้ด้วย ถือว่าดีเลย และอีกอย่างราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่หกล้านแปดต่อมา หนึ่งหลังที่ดีมากๆ Nebelian Star เป็นประเภทหลังเหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะบวกค่า pen ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Effect Star Cut Physical Attack ให้ตัวเองเนี่ยจะบวก สองร้อย Def and M Def จะลบ หนึ่งร้อย เป็นเวลา สิบ วินาที และเมื่อโจมตีเป้าหมายจะมีโอกาสติด Star Blast ทำให้เป้าหมายที่อยู่รอบๆได้รับความเสียหาย ในกรณีที่เราใส่ในช่อง costume จะไม่เกิดผลนะครับ ต้องเอามาสวมใส่หรือใช้งาน รางวัลฝากคู่มือจะได้ Attack สิบ ด้วยกัน หลังที่บวก pen ให้ ห้า เนี่ยถือว่าเป็นหลังที่ดีมากเลยนะ แต่จะเหมาะมากกับสายโจมตี ซึ่งอาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับหลังขึ้นที่เขาจะบวก All Status สอง pen ให้ สี่ M pen อีก สี่ ก็คือเราจะเล่นสายไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพ แต่หลังดาบจะเหมาะหลักๆเลยก็คือสายกายภาพนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับสายเวท แล้วก็ต้องเป็นสายตีด้วยนะ อย่างเช่นนักธนูไนท์ดาบดาวตกอะไรพวกนี้ครับ ผมว่าค่อนข้างเหมาะ สายไหนก็ได้ที่ตีบ่อยๆ สามารถมาซื้อใช้งานกันได้เลย หรือเราจะเอามาแค่ฝากสมุดก็ยังได้ เพราะว่าจะได้พลังโจมตีถึง สิบ แต้ม ซึ่งจะบวกให้เยอะ ส่วนถ้าถามว่าแรงกว่ามากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมลองเทียบกับปีกแดงให้ดูแล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการเปิด buff ให้พร้อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพี่ใหญ่ไม้เนี่ยเป็นบอส monster ทรงพลังแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะกินหินธาตุเข้าไปด้วย กินอาหารให้พร้อมนะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาตัวแมวออกไปให้หมด ตอนนี้ damage นะครับก็จะอยู่ที่สามล้านสามห้าหมื่นสอง โดยประมาณนี่ก็จะอยู่เท่านี้นะครับสำหรับหลังปีกแดง แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่หลังดาบ ก็ทำการใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะบวกเพนให้ห้า นี่ครับ แรงกว่าอาจจะไม่ได้เยอะ แรงกว่าประมาณ สามหมื่น แต่มันต้องตีต่อเนื่องนะครับ ตีให้ติด พลังโจมตีที่บวกเพิ่มขึ้นเห็นไหม physical อันนี้ก็จะแรงมากขึ้น แต่มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เหมาะมากเลยก็คือสายกายภาพจากสามล้านสามนะครับ ก็จะเป็นสามล้านห้าเนี่ยเห็นไหมครับ แรงเพิ่มขึ้นมาประมาณแสนกว่าๆโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ถือว่าติด ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ เนี่ยที่จะบวก Physical Attack ให้ตัวเอง สองร้อย ด้วยกัน ตอนนี้พลังโจมตี แปดพันห้าร้อย เห็นไหม พอติดปุ๊บ พลังโจมตีก็จะเด้งขึ้นมาเป็น แปดพันเก้าร้อย ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ติด แต่จะเหมาะมากสำหรับสายแบบตีต่อเนื่อง ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำออฟแมวเลยนะ คิดดูถ้าทำออฟแมวและตีบวกเพิ่มเติมเข้าไปอีก ลองทำออฟแมวเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับ healing เราไม่เอาเนาะ กดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหาพวกพลังโจมตีด้วย ก็กดแบบ สิบ ครั้งจัดไปเผื่อได้เจาะกงเจาะเกาะมา อันไหนพลังโจมตีเยอะเราก็เอานั้นไปก่อน แต่ออฟเสริมรู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะครับ สี่สิบแปด ใช่ไหมอ่ะ บันทึกผลลัพธ์ เดี๋ยวนะ กดผิดอันใช่ไหมเนี่ย <laughs> พลังเวทเฉย กดตอนตีไปด้วย ยาบ มาสุ่มอีก สิบ ครั้ง จัดไป เสริมเวทเข้าไปครับจริง มีไหม มี max เลือด healing นะครับ พลังโจมตีนี่ไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะ พลังโจมตีหายไปไหนครับเนี่ย มีแต่พลังโจมตีเวท อ่ะเดี๋ยวเราบันทึกไปก่อน เอาเลือดก่อนนะครับ แล้วก็ healing แล้วก็ซื้ออีกสักทีนึง ใส่แมวทองไว้ด้วย มาเลือดโจมตี มีแต่โจมตีเวท ซื้ออีกสักรอบหนึ่งนะครับ จัดไป บึ๋ม โจมตีเวทอย่างเดียวเลย อีกสักทีนึงแล้วกัน จัดไปครับ ป้าบเข้าไป <laughs> โจมตีเวททั้งนั้นเลย โจมตีกายภาพไม่มี ยังยาว ก็ part นี้ประมาณนี้ มาลองทดสอบหลังให้ดูด้วย หลังกลางพร ในกรณีที่ติดเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย เนี่ย ก็แรงกว่า หลังแดงเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ ไปจัดกันได้สำหรับ skin กลางผ่อนไปแล้วครับ